สวัสดีทุกคนนะครับ เกมเพิ่งมีประกาศอัปเดตใหม่มานะฮะ เป็นอัปเดต แปดจุดสองจุดห้า เนาะ มาฮะ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า ขณะนี้ Summoners War อัปเดตเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสองจุดห้า แล้วนะคะ อ่านรายละเอียดการอัปเดตด้านล่างได้เลยค่ะ อันดับแรกมาก็จะมีฟินิกซ์มืด buff ขึ้นนะครับ ไม่รู้มีคนบ่นว่ากากไปหรือเปล่านะครับ รอบที่แล้วก็ buff ไปแล้ว อันนี้ buff ขึ้นมาอีก จากก่อนหน้านี้ buff ตีติด critical เสมอมาแล้วนะฮะทำให้เราไม่ต้องทำ cri rate อัดแค่ cri dam พอก็จะแรงมากๆเลย ยังเก่งไม่พอครับ ก็ buff เพิ่มมาอีกฮะ ให้มันเนี่ย เวลาตีศัตรูแล้วตายได้เนี่ย มันจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ครับ ก็เอาไว้แก้ทางพวกฟินิกไฟ ดูอิดลมหรือตัวอะไรก็ตามแต่ที่มันเมื่อตายแล้วสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ หรืออย่างตัวชุบชีวิตอย่างอาร์คลมดีเคลม เออ มันก็จะชุบไม่ได้นั่นเองนะ ก็คือได้ทั้งตีติด cri ชัวร์ๆกับตีแล้วไม่คืนชีพด้วยกลายเป็นตัวโกงมากๆเลยนะฟินิกมืดเนี่ย แต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่พลังป้องกันต่ำกว่าพลังโจมตี มันถึงจะตีติด critical เสมอ อ่ะก็คือสร้างเงื่อนไขให้ แต่เป็นเงื่อนไขที่มันไม่ได้ยากอ่ะ ก็เรา build เอ ที เค อยู่แล้ว เพราะงั้นก็ได้อยู่แล้วไง งั้นกลายเป็นตัวเทพเลยใครมีฟินิกมืดเนี่ยใช้งานได้แน่นอน ต่อไปครับปรับเกี่ยวกับระบบ Guild War นะฮะ ก็คือให้เพิ่มฟังก์ชันสามารถกดจดบันทึกสั้นๆได้ฮะ เพื่อแชร์กับสมาชิกกิลด์นะ นี่ฮะ จะเป็น Base Memo ขึ้นมา เราสามารถเลือกกดคลิกค้างมั้งไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นั่นเองนะ ก็ในทางปฏิบัตินะ ก็คือสมมุติเราเข้าบ้านไปแล้วลื่น อ่าเราก็มาจดบันทึกไว้นะว่าลื่นเพราะอะไร อีกฝั่งไม่ใส่วิวเลย เร็วมากไม่ได้ใส่ Extra Turn หรืออย่างอีกฝั่ง speed ไม่สูง แต่ใส่วิวล้วนแล้วก็ใส่ Extra Turn กันหมดเลยปอลออีกฝั่งออกสี่ทีสามตัวติดไอชิหะเอออะไรก็ว่ากันไปนะครับ เออพอเราคอมเมนต์แบบนี้ไปเนี่ย เวลาคนที่เขามาตีทีหลังเนี่ยเออจะได้มีข้อมูล เอาไว้จัดทีมตีให้มันชนะนะ เออเพราะว่ามันเป็นการเล่นเป็นทีมเนาะเราให้ข้อมูลเพื่อนแล้วเพื่อนชนะก็เท่ากับกิลเราชนะ ก็เป็นการสมัครสมานกลมเกลียวร่วมมือกันนั่นเองนะต่อไปครับจะเป็นเขาวงกตทาทารัสนะฮะเพิ่มการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเวลาสำรวจเมื่อกำจัดผู้พิทักษ์แห่งเขาวงกตทั้ง สาม อันได้ ก็คือจะเป็นพวกรองบอสทั้งหลายนะ เอาจริงผมไม่ค่อยช่ำทาทารัสเท่าไหร่นะครับ เออไม่รู้ว่ามันมีระบบอะไรแบบนี้ด้วยนะ คือแบบเวลาเราตีแล้วมันจะเพิ่มเวลาอะไรนะฮะ อันนี้นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะฮะเนี่ย ต่อไปครับจะเป็นการปรับปรุงด้านความสะดวกสบายเกี่ยวกับ monster นะฮะ ในการ summon เนี่ยจะเพิ่มสัญลักษณ์ new ให้ปรากฏขึ้นเมื่อ summon ได้ monster ที่ยังไม่เคยมีการ summon อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ เวลาได้มอนใหม่มันก็ขึ้น new มะเออแต่เขาเขียนแบบนี้มาแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่มี ตอนนี้ปรับมาให้มันมีแล้วนะฮะ ก็คือขึ้น new ให้กับ monster ที่เรายังไม่มีนั่นเองนะอ่านี่จะเป็นการปรับปรุงให้สามารถขยายช่องได้ทีเดียวครับ ก็คือรูดได้เลย เอออย่างก่อนหน้านี้มันต้องกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้รูดได้เลยนะครับ ก็จะเสร็จเร็วนะ อันนี้เหมือนจะดีนะฮะเนี่ย คือใน World Arena นะฮะ เพิ่มฟังก์ชันค้นหา และการเรียง monster ในเมนู monster แล้วก็สามารถบันทึกเป็น monster ตัวโปรดได้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ใน World Arena ที่เป็น monster ตัวโปรดได้เนาะ เออ แต่ตอนนี้เหมือนจะทำได้แล้วนะฮะ เออ ก็ดีเหมือนกัน อันนี้เป็นการอัปเดตเล็กๆ แต่ผมว่าก็ทรงคุณค่าอยู่ ปรับปรุงให้จัดว่า Monster Collab กับ Monster Original เนี่ยเป็น Monster ตัวเดียวกันครับ แล้วก็เรียงต่อกันเมื่อใช้การเรียงตัวตาม monster เออเราจะได้ไม่งงเนาะ อ่าอันนี้สำหรับคนที่ชอบเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์เดียวเลยมั้งที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ในแง่ พี วี อี นะฮะ ก็คือรอยแยกจู่โจมเนาะ มีปุ่มเพิ่มเข้ามาครับ ก็คือเป็น Battle ปุ่มต่อสู้นะครับ ใช้เพื่อดำเนินการต่อสู้อย่างรวดเร็วก็คือ Quick Play นั่นเอง เอาจริงใช้คำว่า Quick Play ไปเลยจะเข้าใจง่ายกว่า Battle นะฮะเนี่ย ตอนแรกดูเฉยๆ ไม่อ่านคำอธิบายก็ไม่เข้าใจนะฮะ ก็คือกดไปแล้วเนี่ย มันก็จะหาห้องให้เราเลยเข้าไปเลยเจอห้องที่เขา Active อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ก็จะช่วยให้เราหาห้องเจอได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน Party List เนี่ยจะเป็นเสียงที่ได้มาจากประชาชนนะครับทุยก็คือกดไปแล้วจะเป็นหน้าเดิมนะฮะ ก็คือเป็นหน้าปาร์ตี้ทั้งหลายอ่ะ เป็นหน้าปาร์ตี้ขึ้นให้เรากดเข้าได้นั่นเองเนาะ ก็คือเป็นห้องล็อบบี้นั่นเองนะฮะ อ่านี่เป็นอัปเดตสำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะฮะ ก็คือเพิ่มตัวเลือกคุณสมบัติอื่น ให้สามารถค้นหา artifact ที่มีคุณสมบัติรองที่ไม่สามารถรับได้ใหม่อีกหลังปรับปรุงอัปเดต artifact ก่อนหน้านี้ ปรับปรุงอะไรเหรอ ก็คนที่เล่นใหม่ก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะอัปเดตให้ผู้เล่นเก่านั่นเองนะฮะ อ่านี่จะเป็นการปรับปรุงกราฟิกให้สามารถแยกแยะธาตุของตัวละคร collab เยนนิเฟอร์ได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอ้ยดีเลยนะ ก่อนหน้านี้ผมโป๊ะแตกไปนะฮะไอเนี่ยอย่างสมมติถ้าผมเปิดได้ตัวนี้มาเนี่ยเฮ้ยได้ธาตุมืดมาหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ พอกดดูธาตุเอ้าธาตุไฟโป๊ะแตกเลย คือแบบโชว์ง่าวเลยนะฮะเออนี่ปรับปรุงมาให้เห็นธาตุได้ชัดเจนขึ้นเนาะอันนี้ปรับปรุงเกี่ยวกับคอนเทนต์ Gwent นะครับเป็นเกมการ์ดนั่นเองนะเพิ่มสัญลักษณ์เคลียร์ในด่านที่เคลียร์แล้วให้รับรู้ความคืบหน้าได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มการแสดงแจ้งเตือนเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ให้สังเกตได้ง่ายขึ้น เมื่อมีการใช้เอฟเฟกต์ของผู้บังคับบัญชานะครับ เออ ก็ดีเหมือนกันนะก่อนหน้านี้ผมก็งงเหมือนกันว่าอีกฝั่งมันใช้อะไรไป ปรับปรุงให้สามารถกดดูเอฟเฟกต์ฝ่ายของผู้บังคับบัญชาแต่ละคนพร้อมกันได้ในหน้าจอเมนู skill ผู้บังคับบัญชา อาจจะเป็นแบบว่ากดรูปไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์ให้ละมั้งฮะ อันนี้น่าจะใช่ ซึ่งก็ดีเลยครับ บางทีเราจำไม่ได้เนาะว่าอีกฝั่งมันความสามารถอะไรอะ่ะพอกดเช็คได้ในเกมเลยก็ยอดเยี่ยมนะ ปรับปรุงให้ผู้เล่นรับรู้ได้ว่าสามารถใช้ skill ของผู้บัญชาการได้ระหว่างการเล่น Gwent โดยการเพิ่มเอฟเฟกต์ที่ขอบของรูปอ่าอันนี้ก็ช่วยให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นเนาะ อย่างก่อนหน้านี้เราจะรู้ได้ว่าเราใช้ไปแล้วหรือยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็ด้วยการกดรูปไปถึงจะรู้เนาะ เออแต่ตอนนี้มันก็จะเห็นชัดขึ้นนะ อันนี้เพิ่มไอคอนแจ้งเตือนเกี่ยวกับการเริ่มสัปดาห์ใหม่ของ Gwent ที่สิ่งก่อสร้างแคลมอร์เฮนอ่ะก็ดีเหมือนกัน อันนี้ดีมากเลยครับ สู้ต่อเนื่อง ปรับปรุงให้สามารถดูเวลาที่เหลืออยู่ของตั๋วกำหนดเซต rune ได้ในหน้าจอต่อสู้ คือก่อนหน้านี้มันไม่มีไงบางทีก็งงเหมือนกันว่าหมดหรือไม่หมดนะฮะ ก็ต้องเล่นไป จะรู้ได้ก็คือมัน drop rune อื่น เออ อันนี้ปรับมาก็ชอบเลยนะฮะ ดีมาก อ่าอันนี้ร้านค้าเซอร์ไพรส์กลับมาแล้วนะฮะ ใครที่ตุนคริสตัลไว้ก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยกันนะ ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาขายก็คุ้มค่าหมดแหละนะ ก็จะมีไอ้ Lucky Magic Box เนี่ยที่อย่าหาทำที่เหลือเนี่ยซื้อได้หมดเลยนะ เว้นว่าไอ้อันนั้นน่ะคุณมีเยอะแล้ว คุณก็อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะมันก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ เออแต่อะไรที่ถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้อ่ะซื้อมาคุ้มแน่นอน อันนี้จะเป็นรายการสินค้าต่างๆอันนี้ไปดูในเกมก็ได้เนาะเอออันนี้มันตัวอักษรอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้เขาบอกว่าปรับปรุงรายการไอเทมและอัตราการได้รับไอเทมจากกล่องเวทมนต์นำโชค ให้สามารถรับไอเทมที่คุณภาพดียิ่งขึ้น เฮ้ย เมื่อกี้ผมพูดไปว่าอันนี้ไม่คุ้มใช่ไหมเออ เมื่อกี้เขาเขียนว่ามันจะดีขึ้นเว้ย อ่า อันนี้ไม่รู้นะฮะ ต้องลองดูนะ อ่า รายละเอียดของการปรับอัตราการ drop นะฮะ ก็คือเพิ่มอัตราการได้รับคัมภีร์ชิ้นส่วนคัมภีร์ในตำนาน แล้วก็พวกแสงสว่างความมืดเป็นอย่างมากนะฮะ ขีดเส้นใต้ว่าขึ้นอย่างมากมาก แล้วก็ปรับอัตราการได้รับให้สามารถรับคัมภีร์เวทมนต์และคัมภีร์ธาตุได้มากขึ้นด้วย อุ้ยคุ้มค่าแน่ๆเลยนะ กด max เลยนะ ในกรณีของ rune อัญมณี หินลับ แล้วก็ artifact หกดาวนั้น จะมีการปรับให้ได้รับแต่เกรดตำนานเท่านั้น oh my gosh มีเพชรเท่าไหร่เอามาถมที่ให้หมดอย่าให้เหลือ นี่อันนี้เป็นหน้าร้านค้าพิเศษที่ให้ซื้อ rune ได้นะฮะ เขาบอกว่า select one out of three ก็คือเลือกหนึ่งในสาม กดไปเนี่ยมันจะให้มา สาม อันแล้วให้เราเลือกหนึ่งใน สาม ก็คล้ายๆหลุมมิตินั่นแหละเนาะที่เป็นของรางวัลจากหลุมมิติเออน่าจะประมาณเดียวกัน อันนี้เสียร้อยนึงได้เลือกนั่นเองนะครับ ก็อาจจะดีขึ้น แต่ถ้า สาม อันนั้นเป็น สอง สี่ หกแฟลตหมดก็ไม่รู้จะเลือกอะไรจริงๆนะ อันนี้มีการปรับคำอธิบายของนักรบแพนด้าแสงนะฮะ แต่ทุกอย่างก็ยังคงเดิมเนาะ อันนี้เป็นการปรับปรุงเกี่ยวกับคนใช้ Steam นะครับ เพิ่มบทสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้าจอเกมเป็นโหมดหน้าต่าง <laughs> เพิ่มเป็นโหมดสอนแทนนะฮะ ไม่ปรับให้มันดีขึ้นนะ เออเอากับเขาสิ เพิ่มการแจ้งเตือนที่แถบ taskbar เมื่อหอคอยสู่สวรรค์สิ้นสุดลง เปลี่ยนเวลาที่แสดงขึ้นในหน้าต่างแชทและในเมนู area ให้แสดงเวลาเซิร์ฟเวอร์แทนเวลาท้องถิ่น ปรับปรุง ยู ไอ และการใช้งานเกี่ยวกับ controller อ่าคือใช้จอยสติ๊กได้เหรอ เออ สุดยอดเลยนะ แก้ไขคำอธิบาย skill กากอยมืดนะครับ เหมือนมันจะ buff มาแต่ว่าลืมปรับคำอธิบายนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือปรับให้มันถูกต้องแล้ว โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตนะครับที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าเนาะโอ้ยอย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันนะ หรือถ้าคุณไม่มีเพชรเนี่ยอย่างน้อยก็เข้ามารับ scroll ส้มกันทุกวันเลยนะ โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันในอัปเดตฉบับนี้นะครับ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะ